สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ก็ขอสวัสดียามบ่ายนะครับ วันนี้ก็ถือว่ามีฝนตกลงมานะครับ ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ดูอากาศข้างนอกก็ยังมืดครึ้มนะครับ อึมครึมนะครับ อย่างไรก็แต่วันนี้นะครับ เป็นวันที่อาจารย์ เสร็จจากการ ดูดวงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะมาบันทึกเทปนะครับ ในส่วนของชาวลัคนาราศีต่อไปนะครับ คือชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ วันนี้เป็นวันบันทึกเทปนะครับ ตรงกับวันพุธที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2564 นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้ก็ ยังมีข่าวนะครับ ซึ่งมีการที่ติดนะครับโควิด -19 นะครับ แล้วก็มีการแพร่กระจายนะครับ ไปตามจุดต่างๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ save ตัวเอง save คนอื่นนะครับ ปลอดภัยจากโควิด -19 แน่นอนนะครับ ยังไงก็ต้องช่วยๆกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่า ยังอยู่กับเรานะครับ ยังไม่ได้ไปไหน สิ่งหนึ่งที่เราควรเตรียมความพร้อมนะครับ ที่จะออกจากบ้านนะครับ ซึ่งเราก็คงมีประสบการณ์กันมาเป็นปีแล้วนะครับ ก็คืออย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ถ้าจะทำอะไรก็แต่ก็ขอให้ล้างมือบ่อยๆนะครับ ก็จะช่วยนะครับ ป้องกันได้นะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านอย่าประมาทนะครับ ใกล้เทศกาลสงกรานต์เข้ามาทุกทีแล้วนะครับ เล่นน้ำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ หากเราเดินทางไปไหนยังลำบากตอนช่วงเวลานี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้ ทุกๆคน save ตัวเองนะครับ ไว้ก่อนนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านปลอดภัยนะครับ กลับมาว่ากันในถึง พื้นชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2564 นะครับ การงานของชาวลัคนากรกฎนะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารนะครับ จรมา กลุ่มลัคนานะครับ ตัวเองนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ 2 นะครับ มิถุนายนนะครับ จนถึง 19 กรกฎาคมนะครับ ถามว่าการงานมากลุ่มตัวเองนะครับ แสดงว่าช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ก็ งานค่อนข้างจะเยอะ นะครับทำงานตั้งแต่เขาเรียกว่าตั้งแต่รายละเอียดปลีกย่อยจนถึงรายละเอียดค่อนข้างเยอะ หรืออีกมุมนึงก็คือทำสกกระเบือยันเรือรบนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังดีก็คือก็ยังมีงานให้ทำนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ต่อให้งานเยอะงานจะมากมาย หรืออาจจะมีงานอะไรมาเพิ่มเติมนะครับ ในหน้าที่ตำแหน่งของเราก็ขอให้ลุยให้เต็มที่นะครับ ยังไงก็ยังดีกว่าบางท่านที่ตอนนี้ณเวลานี้นะครับ ก็ตกงานนะครับ ยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎสู้ๆนะครับ ยังไงก็เป็นมุมที่ดีนะครับ ถึงแม้ในบางเรื่องนะครับที่ผ่านเข้ามาณช่วงเวลานี้หรือก่อนหน้านี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ณ เดือนมิถุนายนนะครับ ก็มีเกณฑ์ที่ พอไปได้นะครับการงานก็ยังดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับ การเงินนะครับการเงินชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์นะครับ ช่วงตั้งแต่ ต้นเดือนนะครับจนถึงประมาณวันที่14มิถุนายนนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินก็จรอยู่ในมุมที่ดีนะครับเพราะจรอยู่ในเรือนลาภะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ดาวเจ้าเรือนการเงินจรอยู่ในมุมที่ดีนะครับอยู่ในเรือนลาภะเนี่ย แต่ อย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะครับก็ต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีๆเพราะว่า ช่วง กลางเดือนไปแล้วนะครับตั้งแต่15มิถุนายนไปจนถึง16กรกฎาคมนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับก็จะจรอยู่ในมุมวินาศนะครับแก่พื้นดวงชะตานั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าถ้าเรารู้แบบนี้แล้วก่อนหน้านี้ยังไงเรื่องการเงินอะไรก็แล้วแต่เราต้องบริหารจัดการนะครับใช้จ่ายในสิทธิ์เท่าที่จำเป็นนะครับก็จะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้หรือแม้แต่จะมีการลงทุนอะไรนะครับที่หนักหนาหรือหนักหน่วงณช่วงเวลาตั้งแต่ กลางเดือนไปแล้วนะครับ จนถึงปลายเดือนก็ขอให้ อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งไปลงทุนอะไรนะช่วงเวลานั้นก็ไม่ดีนะครับกับพื้นชะตาของเรานะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปทุกๆคลิปแล้วนะครับว่า พื้นชะตาของแต่ละท่านนะครับไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น ก็ต้องรู้พื้นชะตาของตัวเองรู้ดาวรู้ตำแหน่งของดาวนะครับหากท่านใดที่ต้องการรู้พื้นชะตาของตัวเองนะครับหรือแม้แต่ลัคนาราศีของตัวเองนะครับก็สามารถแอดไลน์ Official Account นะครับมาดูดวงกับอาจารย์ได้นะครับที่ @209ALRZO นะครับหรือรายละเอียดตามด้านล่างนี้เลยนะครับหากถ้าใครสะดวกก็สแกน QR Code ที่มุมนี้ได้เลยนะครับ คราวนี้ก็มาว่ากันในส่วนของบางท่านนะครับ จนป่านนี้แล้วยังไม่ทราบลัคนาราศีตัวเองเลยนะครับอาจารย์ก็มีคลิปที่ได้ออกไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับหากใครต้องการทราบลัคนาราศีตัวเองก็เช่นเดียวกันนะครับก็สามารถแอดไลน์ Official Account มาได้ที่ @209ALRZO นะครับแล้วก็แจ้งว่าต้องการทราบลัคนาตัวเองนะครับพร้อมทั้งแจ้งข้อมูลทั้ง4ข้อนะครับข้อแรก ชื่อนามสกุลนะครับชื่อนามสกุลใครไม่สะดวกใช้เป็นชื่อเล่นได้ครับข้อ2วันเดือนปีเกิดนะครับ ข้อ3เวลาเกิดนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างจะมีปัญหากับหลายๆท่านนะครับแต่อย่างไรต้องแจ้งนะครับถ้าไม่แจ้งทางอาจารย์ก็จะไม่ผูกดวงวางลัคนาให้นะครับข้อที่4จังหวัดที่เกิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแจ้งข้อมูลครบทั้ง4ข้อเมื่อไหร่อาจารย์ก็จะผูกดวงวางลัคนาแล้วก็แจ้งให้นะครับเพื่อที่ท่านจะได้ เอาลัคนาราศีตรงเนี้ยไปดูว่าโอเคจะวางแผนอะไรยังไงเนี่ยเผื่อจะไปดูดวงหรือไปดูอะไรก็แต่แบบเป็นแมสนะครับตามอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถใช้ลัคนาราศีตรงเนี้ยไปดูได้เลยนะครับก็จะตรงกับพื้นชะตาเรามากที่สุดนะครับแต่ถ้าอยากจะให้ ตรงแล้วก็ลึกตามรายละเอียดของพื้นดวงชะตาเราจริงๆก็สามารถมาตรวจดวงกับอาจารย์ได้นะครับตามรายละเอียดของ LINE Official ที่แจ้งไว้นะครับหรือรายละเอียดตามด้านล่างนี้เลยนะครับผม คราวนี้กลับมาว่ากันในส่วนของ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ในเรื่องของความรักครับความรัก ดาวเจ้าเรือนคู่ครองของชาวลัคนาราศีกรกฎก็คือดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์จรมาเป็นเกษตรนะครับตั้งแต่วันที่5ธันวาคมพุทธศักราช2563นะครับยาวไปเลยนะครับจนถึง1มีนาคมพุทธศักราช2566นะครับคราวนี้ถามว่าปัตตนิ ก็เป็นมุมที่ค่อนข้างดีนะครับคือในเรือนภพนะครับดีแต่มีจุดหนึ่งก็คือเสาร์ที่จรมาเป็นเกษตรก็จริงในเรือนคู่ครองนะครับแต่เล็งตัวเองนะครับก็ได้เขาเรียกว่าเป็นเกณฑ์พินทุบาท เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้นะครับหากชาวลัคนาราศีกรกฎจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่หรือจะทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ควรทำด้วยตัวเองนะครับ อาจจะหาคนที่เขาเรียกว่ามีความชำนาญมีความเอ็กซ์เพิร์ทเฉพาะทางเนี่ยมาช่วยนะครับจะได้ดำเนินการตรงนี้ไปได้ด้วยดีไม่มีอุปสรรคอะไรนะครับหรือหากถ้าใครมีคู่ครองอะไรเงี้ยก็สามารถให้คู่ครองนะครับดำเนินการแทนได้เพราะตอนนี้ดาวเรือนคู่นะครับ จรมานะครับ เป็นเกษตรนะครับมีความมั่นคงก็สามารถให้ทางแฟนหรือคู่ครองเราเนี่ยเป็นคนช่วยเหลือเราได้นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ในส่วนของอีกเรื่องนึงนะครับณปัจจุบันนี้คือถามว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยถ้ามองว่ามุมนะครับของดาวพฤหัสบดีตอนนี้ครับจรมาอยู่ใน เรือนมรณะนะครับตั้งแต่29มีนาคมนะครับ ไปจนถึงนะครับสเต็ปแรกก็คือไปจนถึงช่วงประมาณ15มิถุนายนนะครับก็จะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีจรมานะครับแต่อยู่ในมุม นะครับในเรือนมรณะในพื้นชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับซึ่งท่านก็จะมีมุมที่พักองศานิดนึงนะครับช่วงเวลา16มิถุนาไปจนถึง27กันยายนนะครับเพราะฉะนั้น ชาวลัคนา ราศีกรกฎทุกท่านนะครับช่วงเวลานี้ก็จะรู้สึกแบบจะทำอะไรก็แบบคือไม่เป็น ไป ตามที่ใจตัวเองปรารถนาเท่าไหร่นะครับหรือจะคิดทำอะไรก็รู้สึกจะติดๆขัดๆไปหมดนะครับแต่อย่างที่บอกไว้นะครับเมื่อกี้ถ้าจะมีการลงทุนหรือทำอะไรก็แต่นะครับเกี่ยวกับ หุ้นส่วนเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่นะครับคืออย่าพยายามที่จะไปลงไปจับไปทำอะไรเองนะครับให้หาคนที่รู้รายละเอียดเฉพาะทางหรือไหว้วานให้คนอื่นนะครับดำเนินการแทนและเราอยู่เบื้องหลังจะดีกว่านะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับโชคดีแล้วก็ผ่านในช่วงเวลานี้ไปได้นะครับแต่เดี๋ยวจะมีมุมที่ดีนะครับช่วงประมาณปลายๆเดือนนะครับก็ดาวพฤหัสบดีก็จะ โคจรนะครับย้อนกลับมาอยู่ที่ ราศีมังกรนะครับ ในเรือน ปัตตนินะครับเรือนภพปัตตนิเรือนคู่ครองเรือนหุ้นส่วนนะครับก็จะมาโคจรมาอยู่ณมุมตรงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่โอเคได้หายใจหายคออีกรอบนึงครับแต่เป็นช่วงเขาเรียกว่าเป็นช่วงสั้นๆนะครับอยู่ระหว่างวันที่28กันยายนนะครับจนถึงวันที่7พฤศจิกายนนะครับและหลังจากวันที่8พฤศจิกายนยาวไปเลยจนถึง7เมษายนพุทธศักราช2565นะครับก็จะโคจรมาอยู่ในมุมมรณะของพื้นชะตาเช่นเดิมนะครับอย่างไรก็แต่ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎสู้ๆหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างจะแบบเขาเรียกว่า เหมือนกับเจอปัญหาอะไรที่ค่อนข้างซ้ำซ้อนแล้วก็เหนื่อยนะครับกับชีวิตก็ขอให้สู้ๆนะครับอย่างไรก็จะผ่านไปได้นะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับอย่างที่อาจารย์บอกไปนะครับจะตั้งหลักได้เร็วหรือช้านะครับหรือจะผ่านไปได้ง่ายหรือยากนะครับอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตานะครับของแต่ละท่านนะครับตำแหน่งของดาวรวมถึงณปัจจุบันตกตีไวอะไรนะครับแล้วก็ทักษะจรเป็นอะไรอันนี้ก็ต้องว่ากันไปตามสเต็ปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหากใครอยาก รู้นะครับดวงชะตาของตัวเองอย่างละเอียดก็แอดไลน์ Official Account นะครับมาตรวจดวงชะตากับอาจารย์ได้นะครับชัดเจนนะครับ ในมุมของ เกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับมุมตรงนี้เองเนี่ยอาจารย์ต้องแจ้งอย่างนี้ครับว่าจังหวะนะครับตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณ2มิถุนายนนะครับจนถึง19กรกฎาคมพุทธศักราช2564นะครับ อังคารก็จรมาทับตัวเองนะครับของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับอังคารจรมาทับตัวเองแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเล็งกระเสานะครับที่จรมารออยู่แล้วในมุมนี้เองเนี่ยนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎก็ต้องระวังนะครับเพราะเป็นคู่อุบัติเหตุคู่ผ่าตัดนะครับก็ต้องดูว่าโอเคช่วงเวลานี้จะทำอะไรก็สติต้องพร้อมนะครับ ก็โชคดีนะครับที่ช่วงเวลานี้ที่จะบันทึกเทปเนี่ยยังเป็นช่วงโควิดเพราะฉะนั้นคือในช่วงเดือนมิถุนายนอาจารย์ก็มองว่าโอเคก็ยังคงไม่ได้ขยับตัวเหลือไปไหนไกลๆอะไรเงี้ยก็ถือว่า ชาวลัคนาราศีกรกฎก็มีเกณฑ์ที่จะปลอดภัยดีนะครับแต่อีกมุมหนึ่งก็อย่าลืมนะครับการ์ดอย่าตกนะครับ ช่วงเวลานี้ก็โควิดก็กลับมานะครับระบาดอีกรอบหนึ่งนะครับยังมีคนที่ติดหรือบาง ท่านนะครับอาจจะติดแล้วแต่ไม่รู้ตัวนะครับเพราะช่วงเวลานี้โควิดก็ติดแบบไม่มีอาการก็มีนะครับบางท่านเพราะฉะนั้นคืออย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ทุกท่านนะครับระมัดระวังตัวเอง save ตัวเอง save คนอื่นนะครับปลอดภัยจากโควิด -19 แน่นอนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะครับหลังจากที่อาจารย์ได้พยากรณ์ในส่วนของเรื่องการงานการเงิน ความรักนะครับว่าช่วงเวลานี้ความรักจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็สุขภาพนะครับ ก็ขอให้ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ เพื่อไปบริหารจัดการนะครับในการดำเนินชีวิตนะครับในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2564 นะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆท่านนะครับ โชคดีนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ